ถัดมา
นี่ครับ
ดูครับ
ได้ยินเสียงเราไม่ขาดนะยังวะ
สวยเลยครับ เพิ่งปักครับเมื่อกี้นี่ครับ ตัวครับ ตัวมีแต่อ้วนๆเนาะปลา
ไม่จะได้ข้ามไป
ผมอาจจะไม่ได้พามาดูตอนปักตอนช่วงเย็นๆครับ เนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณสัก15 คันเดี๋ยวจะถ่ายดูครับ ให้เลาะทางนี้ได้ไหม
นี่ทางนี้ยังไม่ได้ไปนี่
ทางนี้ผมยังไม่ได้ปัก ไปครับ ไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับเบลวิถีคนมอญครับ ครับวันนี้มากับพานเหินครับแล้วก็หน้าพานเหินครับนชาติครับ วันนี้มาในน้องไก่ข้ามถิ่นมาปักธงชัยเลยเนาะเนี่ยเนาะ
งานไป ครับพิมพ์
<laughs> วันนี้ใช่เหยื่อเขียดครับนชาติมาจากหลังวันนี้
80
80ครับ
เอา
80หมานแล้วครับเนาะ
มาแล้ว
เดี๋ยวตามกันไปดูครับวันนี้
ไม่เป็นไร
นะครับเดี๋ยวปักเสร็จเดี๋ยวจะพามายามครับอีกสักพักครับ
เอ้า ติดบ้านเลย มาก็หลานมาก็หลาน
ครับ ไปชนเขาพอดีใช่ไหมเนี่ย
พอกันได้แค่นี้
เอาละวะเนาะ ไม่ใช่ ไปครับ
ไปเดินกลับก่อน
ไปเดี๋ยวเดินกลับครับ
ไปให้ไงไป
ไปเดี๋ยวไปพักเดี๋ยวไปออกมายามใหม่ครับพาท่านผู้ชมไปดูตอนยามอีกสักรอบครับ อยู่ไหน
ตาวะอยู่นี่
เนี่ย
ตัวไม่ใหญ่เลยตัวไม่ใหญ่
ไปครับวันนี้มาก็หน้าพันเหินครับวันนี้ มาแต่น้องตะไก่เลยครับ ไปเดี๋ยวไปดูครับ มันจะหมานไหมวันนี้
นี่อันนี้ติด
ติดไหม ติดแล้วครับเอามาแล้วครับแต้มแรกครับ
ไป
เดี๋ยวอย่าสัตว์ชาติ
ครับพี่เตี้ย
ตัวใหญ่ไหม
ใช่แล้วเอาขึ้นแล้ว
นายชาติมาขึ้นเนาะ
ใช่ไปเอาขึ้นเลย
เอา
ทำไมเอาเลยทำ YouTube
จัดเลยนายชาติ ไปครับเดี๋ยวให้หน้าพันเหินจัดการครับนายชาติ
ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่
ตัวสวยไหมนายชาติ
ตัวสวยเลยเหรอ
เอา ขึ้นมาดูดิ
ตัวสวยตัวสวย ต่อแล้วครับ
มาแล้วครับแต้มแรก ตัวสวยไหม
สวยครับสวย นี่สวยสวยเลยบิ่ง
ถัดมา
นี่ครับ
ดูครับ อู้
ได้ยินเสียงเรารีบผ่านนะยังไง
สวยเลยครับ เพิ่งปักครับเมื่อกี้นี่ครับเพราะว่ามาค่ำครับ หมานแล้วเนาะชาติเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ปลามีไส้นี่แหละครับดิ่งนี่ มาซ้ำไม้เก่าครับวันนี้
เดินไปหันหลังให้เอาเรื่อง
อู้ เอาหมานครับ
เจ็ดเอา ไม่ได้พ้นนี่โอ้ย
เมื่อกี้โต๊ะกันนะมัน
ไม่มัวแต่มอง แต่ตัวมันทูนไปกี่หรือเปล่า
น่าจะใช่
มันจะไปทูนหลายตัวมันมานอนกดนอนข้างฝั่ง
มาประเดิมแล้วครับแต้มแรก ไปเดี๋ยวไปดูต่อครับเดี๋ยวจะปักไปเพิ่มนี่ครับเหลือประมาณ15คันเนาะอาจารย์
ใช่
ครับ
ใส่
วันนี้ทีมงานมาหลายคนครับเพราะว่าปักฝั่งนู้นเลยครับมาประมาณสัก5-6 คนนี่นะชาติ
หกคนหกคน
ครับ
จากหนองมะนาว
คนละประมาณ100หลังมั้ง
40ก็มี50ก็มี
นั่นเลยกระจายกันไปปักครับหลายบ่อนครับ ไปครับ ไปต่อครับ
นี่เด้อ ไปเลยไปเลยเลยซื้อเลย
โอ้ยป๋าแม่งลงไปหาของมึงเฉยเลย
โอ้เดี๋ยวลุยน้ำตามไปสี่ตัวหนึ่งแต่มัน
ตัวสวยเลยครับ
ให้ตัว
นี่ดิ
รอบแรกนี่เนี่ย
ครับเนี่ย
เดี๋ยวพาไปดูครับ
ใส่บึกเด้อ
พันกรนะ
ขอเขา พันไอ้ วนรอบ ขอเขา กินไม่ดีป่ะ
แปลว่าป๋ามันลงไปนุ่นได้เมื่อไหร่หรอก ลงไปหน้าสามสามน้ำ
มันไหลไปตามน้ำ
เดินลุยน้ำตามครึ่งวุฒ
แม่ทีมงานน้องตะไก่ครับวันนี้หมานเรามาเมาะเราเนี่ย
ไอ้ตัวนี้กินเบ็ด นั่นหมดเลยหมุนเป็นอะไร เออนี่ดิ
รุ่นนี้หลายๆกินเบ็ดฟัดๆดีๆนี่ ฮะ
ตัวน้อยฟัดอย่างนี้
อู้ตัวหนึ่งเขืองเนาะ
บ่นดี
อ้วนปุ๊ดๆเลย
ผูกอะไร
มองหน้าอีกคนหนึ่งครับรอบแรก ตัวครับ ตัวมีแต่อ้วนๆเนาะปลา
ใส่สวย
เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมจะมาหาเด้อ ครับ
ไม่ใช่จะมาเก็บ
ตอนเช้าไปเดี๋ยวจะมาพามาดูอีกครับตอนเช้า รูปผลงานให้ดูครับ 4-5 เจ้าครับมาวันนี้ครับ
ดูดิดูดิงูกับอะไร
<laughs> มันจะมากินปลาไอ้กิน
ตัวเขียดอยู่
ตอนแรกปลาหมอมันเข้าอย่างนี้นี่
ปลาหมอมันดอดดุดดุดดุด
ในอีกคันหนึ่งนะ ไปครับอรุณสวัสดิ์ท่านผู้ชมยามเช้าครับเดี๋ยว พามากู้เบ็ดครับ ยามเบ็ดตอนเช้าเราก็จะกู้กลับเลยครับ ไปครับเดี๋ยวตามรุ่นกันครับเมื่อคืนนี้20 กว่าหลังทางนี้ ได้ตัวย่อครับก็เลยเข้าบ้านก่อนแต่พวกหน้าที่ว่ามาน้องตะไก่ได้หลายครับ เดี๋ยวพาไปดูผลงานตอนเช้าเลยครับว่าพวกเขาจะได้หลายไหมครับ ไปเดี๋ยวทางผมกู้เบ็ดเก็บเบ็ด หมดก่อนครับ
นี่ของหน้านี่นี่ของหน้า
ฮะ
ปลาอะไรใหญ่ขึ้น
ไหน
ได้วิ่งไหนนี่ แมว
ตายครับดู
แม่ตัวโลเลยตัวโลเลย
ไปได้วิ่งสองตัวเลยนะ
เดี๋ยวสู้หนูก็พุ่ม
ใส่โลครับเนี่ย
แต่ว่าคิงก็งูเนาะ
เนี่ย ใส่โลเลยครับ
นั่นแหละ
ใส่โลจริง
เนี่ยแหละนั่นอันนั้นของอาจารย์อันนั้นเนี่ยปลาจะอยู่ตรงนั้นแหละ
นี่ครับ
วิ่งไหน
หมันพอได้กินกันเลยเนาะมาหมายนี่ ดูครับนี่เจ้าหนึงครับ
นี่เจ้าหนึ่ง
ไปเยอะก็เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วครับ นู่นในกระชังครับนี่ ไปเดินทางปลอดภัยครับนายชาติ
โอเค
ไปครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะครับ
จะมาวันไหนเดี๋ยวจะโทรบอก
ครับ
ดูหมายไว้ได้จะได้ทำหนูมาให้
เขาละวัน
น่าจะได้ใหญ่เขามั้งหมานแล้วเนี่ย
เพราะว่าเดินดูยามทีเดียวเอาไม่ต้องไปกวนมัน
นั่นเนี่ยมาเองไอ้ทั้งนี้ก็กวนมันบ่อยเลยแหละซ้ำบ่อยเถิดถีด้วยปาล์มจึงจะรู้แหละ
มีรอยรุ่นรอยไหม
มี
ไปปักเบ็ดกันนี่
นั่นเนี่ย
ได้ไหม
ได้อยู่พอได้อยู่ น้ำลงเหรอวะบ้าน
ไม่มีน้ำเนี่ยตรงนั้น
นั่นเนี่ย
ไปหนูเขาไปลอยอยู่
ไปครับไปครับนาชาติสวัสดีครับ
โชคดี
ไปครับ ไปโชคดีเด้อเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ไปครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจกับทีมงานวิถีคนมอญเลยครับครับ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายช็อตได้ปลาครับ ได้ตัวเดียวครับเมื่อคืนนี้ผมเข้าบ้านก่อนนะบ้านเถอะเนาะ แม่ทางนั้นได้สวยเลยครับคืนเนี่ย มีตัวโลเลยครับไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิถีคนมอญนะครับครับวันนี้ผมกับพันเหินขอตัวลาไปก่อนครับ ครับสวัสดีครับ